ครับก็ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเสียงข้านสู่ครูสู่คนครับผมก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องเป็นคลิปแรกผมเองก็ต้องสวัสดีคือเก่าเนาะพี่น้องเฮาของบ่าวเสียงข้านหรือ เอฟ ซี บ่าวเสียงข้านก็ดีครับพี่น้องวันนี้ผมเองบ่าวเสียงข้านก็มาเบิงบั้งไฟครับพี่น้อง มาเบิงบั้งไฟบ้านกระออม ตำบลกระออมอำเภอกระออม จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องมื้อนี้ผมเองบ่าวเสียงข้านก็มาเบิงบั้งไฟเนาะพี่น้องเนาะ เว้าก็สิบ่พาวแน่ครับพี่น้องแดดฮ้อนแห้งครับมื้อนี้แดดฮ้อนอีหลีเหรอ มื้อนี้เนาะ เป็นบั้งไฟสนามครับพี่น้องบั้งไฟสนาม ปีแรกเลยครับพี่น้องเนาะ เป็นบั้งไฟปีแรก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นสนามแรกครับพี่น้องของปีนี้เนาะ ผมเองบ่าวสิงคานก็เลยมาเบิ่งได้เพิ่นครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ ตอนนี้บั้งไฟที่อยู่ในฐานครับพี่น้องเป็นบั้งไฟยังดีเบิกฟ้าครับพี่น้องยังดีเบิกฟ้าเนาะเฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวสิงคานครับผมว่ายังดีเบิกฟ้ามื้อนี้สิขึ้นได้สูงปานใดครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวสิงคานครับผมทีมงานมื้อนี้ก็มาหลายครับพี่น้องตอนนี้กำลังมัดตกแต่งบั้งไฟอยู่เนาะเพื่อจะได้ขึ้นสวยงามไหวลำดาบครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งด้วยกันเนาะว่ายังดีเบิกฟ้าสิขึ้นสิบินได้สูงปานใดครับพี่น้องมื้อนี้ บั้งไฟมื้อนี้ก็เป็นบั้งไฟสนามแรกของปีแล้วครับพี่น้องเป็นสนามแรกของปีเลย เป็นสนามแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ เป็นสนามแรกครับพี่น้องผมเองบ่าวสิงห์ก็เลยได้มาเบิ่งนะเพิ่นครับพี่น้องมาเบิ่งเนาะ ผมเองตอนนี้กำลังอยู่หน้าฐานครับพี่น้องก็เลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะว่าบั้งไฟยังดีเบิกฟ้านี่สิขึ้นได้สูงปานใดครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งด้วยกันครับบ่าวสิงห์ครับผม ตอนนี้ผมเองบ่าวสิงห์ก็อยู่หน้าฐานเนาะ เอาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังมัดตกแต่งเพื่อให้มันขึ้นดีขึ้นได้สูงครับพี่น้อง เฮ็ดสำใดหนึ่งมันขึ้นบ่งามมันก็ลำดาบเด้ครับพี่น้องมันต้องมัดอย่างแน่นหนาถาวรเพื่อให้มันขึ้นสวยขึ้นงามครับพี่น้อง
หลังจากบ่มีสนามบั้งไฟ
เพื่อจะได้มีชื่อเสียง
มาดนนะครับเบี้ยผู้สูงอายุ
ในการบั้งไฟเนาะปีนี้ก็เป็นสนามนี้ก็สนามแรกของปี
นะทางพ่อไหมเองก็เก็บ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
กำไว้
เนาะ
ตอนนี้ไปแล้วสินะครับบ้างแรก
ผมเองบ่าวสิงห์ก็มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำผมเองก็มาเบิ่งบั้งไฟคือกันครับพี่น้องเพราะว่าผมเองบ่าวสิงห์เนี่ย
อ่า พ่อไหมบอกว่าจิ๊บจิ๊บ
คนมักบั้งไฟครับพี่น้องอย่าว่ากันต่อเนาะ
โทรศัพท์มาถามเจ้าที่อยู่ว่า
คนมักบั้งไฟได้ยินข่าวผมก็ไปเลยล่ะพี่น้องไปเลย
รถแบบจันดีนี่มันขั้นจักบาท
คนมักบั้งไฟแต่ว่าบั้งไฟจูดอยู่ไสผมก็สิไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
สี
ติดตามบ่าวสิงห์หน่อยเด้อพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวสิงห์นำแน่ ว่าผมเองคนมักไปเบิ่งบั้งไฟเนาะ อย่าว่ากันครับพี่น้องเออมักบ่คือกันเพิ่นว่าครับพี่น้องเดี๋ยวเฮามาเบิ่งด้วยกันครับยังดีเบิกฟ้าอยู่ในฐานนี่มื้อนี้สิขึ้นได้สูงปานใดครับพี่น้อง
ฟัง นะเพื่อซื้อน้ำมาให้อ้ายนะครับ
สิบินสูงปานใดนี่เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวสิงห์ครับพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะว่าวิธีการขึ้นขึ้นแบบใด
ขอบคุณเด้อหล่าเอ้ยน้องเอ้ย อ่ะ ยังอีก
ทำดาบบ่ขึ้นตรงบ่สิครับพี่น้องเอ้ามันสิทีรีบ่นี่ของ
ไกล นะครับ
บั้งนี้ครับพี่น้อง เอาเราก็มาเบิ่งในการกับบ่าวเชียงคานเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเบิ่งไฟคือเก่าคือคือเดิมละอยู่บ้านกระออมตำบลกระออมอำเภอกระออมครับพี่น้องจังหวัดสุรินทร์เนาะเราก็มาเบิ่งในการกับบ่าวเชียงคานผมเองได้มาเบิ่งก็ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ
ทราบผล แล้วแต่ไผสิใส่ คนไปหุ่มโจ โกโทรหากันบอกว่าไล่ ไล่ บัดยามจะได้บอกไม่ออกจากทานปานมโน ลา บ่ปลอดภัย ครับพี่น้องเป็นประเด็นเรียบร้อยทุกจุดทุกมอง นะทุกจุดทุกมองเรียบร้อย จันดีเบิกฟ้า คอยขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำคะแนนให้ได้หลาย อย่าให้ทีมงานผิดหวัง ดันไปให้ได้จันดีเอ๋ยไปทีมงานจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ไปลูกไป แน่ อ่ะ
ขึ้นคือบั้งแรกเลย
ลุ่นกันเบิ่งกัน
ขึ้นดีแห้งว่ะ
ออกจากฐานถือว่าไปได้ดี ระบบการทำงานจะต้องต่อเนื่องจะต้องเร็ว โนมโตไหล ไหลหาหมองอยู่หมองนอน อย่างบ่ติดนะครับ แหลม เคลื่อนโตเข้าหลังเมฆ อ่ะ โย หลุดหลอดสอดออกมา เบียดติดเรียบร้อย ตำแหน่งของหางอยู่บ่ไกลจากพี่จากน้อง นะ อยู่บ่ไกลจากพี่จากน้องในฝ่ามือพื้นเดียวนะพี่น้องเบิงเด้อเทิงฝ่าขาวก้อนน้อยนะท่าน เทิงฝ่าขาวก้อนน้อย สองร้อยแปดสิบผ่านไปให้ความสนใจด้วยนะครับเลขห้าสิบนั่น ให้ความสนใจนำ อ่ะ เบิ่งไปเบิ่งไป สามชัดเจนนะครับชัดเจนท่าน ครับให้ความสนใจนะครับว่าสี่ความหน่อยความหลาย ให้เบิ่ง
อ๋อขวมแน่นอนเลยนี่ สิขวมหน่อยขวมหลาย
คน
บั้งไฟมันบ่ได้ใกล้เด้อบั้งไฟมันไกล
จันดีกำลังเห็น ยี่สิบผ่านไป ไอ้
บั้งไฟมันไกลมันบ่ได้ใกล้มัน
ด้าน
ตัวลงหั่น
ขวาของก้อนใหญ่นะครับ
ของผมห้าพันครับ
สามสิบผ่านไป
ครับ บ่แตกต่างกันครับบั้งไฟบั้งแรกนะครับ เพราะว่ามันกินกันบ่ บ่หลายนะครับ นี่ตอนนี้กำลังได้สี่สิบห้านะครับนั่นชัดเจนตลอดนะครับ ให้ความสนใจด้วยห้าสิบผ่านไป
ไม่สำคัญจะบ่ล่ะ
คอยเคลื่อนคอยลดระดับเบาดีลงดี ยังทำเวลา ตามลงมา ตึม นะสามร้อยหกสิบแปด